ต่อจากนี้นะฮะมันเป็นปีของเราทุกคนปี สองพันยี่สิบสี่ พี่บอกเลยนะปี สองพันยี่สิบสาม ช่างแม่งให้นับหลังจากนี้เป็นต้นไปพวกเราจะเล่นบทโหดกับแม่งทุกทีมเราจะไม่ใจดีแล้วเราจะใจร้ายเตรียมตัวให้ดีนะโดยเฉพาะลิเวอร์พูล สวัสดีปีมังกรปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ ขอให้ทุกๆคนนะครับทั้งเด็กแมนยูลิเวอร์พูลมีความสุขมากๆนะครับตลอดทั้งปีนะฮะหลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับในปีที่แล้วเนี่ยฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่นะครับนะอาจจะเป็นความสุขของเด็กลิเวอร์พูลทั้งหลายนะครับนะรอพวกพี่กันมานะไอ้พวกน้องๆนะมีความสุขกันมาตลอดปี สองพันยี่สิบสาม กันไปแล้วนะฉะนั้นปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยพี่คิดว่ามันน่าจะเป็นปีของพวกพี่แล้วนะครับปีมังกรทองเนี่ยมันถึงเวลาแล้วนะครับนะที่พวกพี่เนี่ยจะเริ่มเฉิดฉายจะเริ่มฉายแสงนะครับในปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ นะครับแล้วพวกเองนะน้องๆหนูๆลิเวอร์พูลเตรียมมอบความบันเทิงให้พวกพี่ได้เลยนะ สองพันยี่สิบสี่ นะเราเปลี่ยนกันบ้างเราสลับกันบ้างความสุขเราต้องแชร์เราต้องสลับกันให้บ้างนะครับเพราะอะไรเพราะว่าปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับมันจะเริ่มด้วยอะไรฮะมันจะเริ่มด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยตัวผู้เล่นเนี่ยจะทยอยกลับมานะฮะว่าเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ลิซันโดมาติเนสนะครับคาเซมิโลเมสันเมาส์นู่นนี่นั่นบาบาบาไอที่มันเจ็บเป็นสิบปีที่แล้วเนี่ยนั่นมันคือปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสาม นะครับเดี๋ยว สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะฮะตัวผู้เล่นพวกพี่เนี่ยจะกลับมาเต็มระบบนะฮะเต็มอัตราศึกนะครับฉะนั้นจะมอบความบันเทิงให้กับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับด้วยการที่บุกไปนะฮะหรือเล่นในบ้านเนี่ยนะครับจะขยี้จะขย่ำจะเขย่าทุกทุกทีมต่อจากนี้อะไรที่มันไม่ดีผลงานที่แย่ๆฟอร์มแย่ๆมันได้กองมันได้ถูกทิ้งไว้ในปี สองพันยี่สิบสาม แล้วทุกคนเราไม่ต้องสนใจฮะปล่อยแม่งไปเลยฉะนั้นสิ่งที่ดีๆความมันความสนุกนะฮะบุกแหลกกระแทกไส้ไหลนะฮะเล่นแบบผีหาซาตานนรกอเวจีเนี่ยมันจะกลับมาในปีนี้ครับ สองพันยี่สิบสี่ มันจะเป็นปีของพวกเราครับทุกคนหลังจากเนี้ยแมนยูเนี่ยจะไม่เล่นบทคอนเทนต์ตลกคาเฟ่ต่อไปจะเล่นบทจอห์นวิกเล่นบทโหดบุกยิงนะฮะทุกๆทีมไส้ตรงไส้แตกยาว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 ไป นะครับผมต่อจากนี้นะฮะมันเป็นปีของเราทุกคนปี สองพันยี่สิบสี่ พี่บอกเลยนะปี สองพันยี่สิบสาม ช่างแม่งให้นับหลังจากนี้เป็นต้นไปพวกเราจะเล่นบทโหดกับแม่งทุกทีมเราจะไม่ใจดีแล้วเราจะใจร้ายเตรียมตัวให้ดีนะโดยเฉพาะลิเวอร์พูล ส่วนลิเวอร์พูลนะครับน้องๆหนูๆฟังให้พี่ให้ดีๆนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับสิ่งที่จะมอบความบันเทิงให้กับพวกพี่เนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวปีนี้ของเองเนี่ยจะสลับกับพวกพี่บ้างตัวหลักเองจะไม่อยู่นั่นคือใครโมฮัมเหม็ดซาลาห์ เอาเอาตัวหัวใจตัวสำคัญในเกมรุกนะฮะตัวขึ้นเกมนะตัวยิงประตูตัวจ่ายเองไม่อยู่เนี่ยเองจะใช้ใครวะเองคิดดีๆนะเองคิดดีๆตัวนี้ไม่อยู่ตัวเดียวเนี่ยพี่พูดให้ล่วงหน้าเลยนะต่อจากนี้เตรียมสร้างความบันเทิงให้เด็กผีกันแบบยาวๆเลยนะยาวๆไป <laughs> เพราะอะไรเพราะพี่คิดว่าฟอร์มของพวกเองเนี่ยน่าจะลูดแบบลูดแบบลูดน่าเกลียดเลยอะลูดยาวอะลูดแบบยาวๆเลยฮะนะซาร่าไม่อยู่ยังไงก็สะเทือนบอลขึ้นที่ซาร่าตลอดเวลาเล่นเกมรุกฉะนั้นพอซาร่าไม่อยู่เองจะใช้ใครขึ้นเกมรุกนูเยสเหรอกักโปเหรอหรือจะเอาตัวที่เพิ่งยืมเอากลับมาดีอะฟาบิโอคาวาโยอะไรอย่างเงี้ยเหรอเองคิดว่ามันจะเท่าซาร่าไหมอะเองคิดลงดูกันดีๆนะ <laughs> ฉะนั้นพวกเองเตรียมที่จะมอบความบันเทิงให้พวกพี่บ้างนะพวกพี่ให้กับพวกเองไปแล้วตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบสาม เลยเต็มๆในหนึ่งปีนะฉะนั้นปีนี้มันจะเป็นปีนะฮะ สองพันยี่สิบสี่ ที่พวกเองจะมอบความบันเทิงให้กับพวกพี่บ้างนะเว้ย <laughs> เอาแล้วต่อจากนี้นะเวลาลิเวอร์พูลนะครับฟังพี่ดีนะต่อจากนี้นะลิเวอร์พูลนะครับวันที่ซาร่าไปเตะแอฟริกันเนชั่นคัพเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะจะเป็นวันที่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะเดินหน้านะฮะไปแจกแต้มทุกทุกทีมในฟรีเมียร์ลีกไม่ว่าเป็นในบ้านหรือนอกบ้านแบบยาวๆฮะยาวๆไปสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้กับเด็กผีกันทั่วหน้าตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ทุกคน <laughs> โอเคครับนะขิงแบบหอมปากหอมคอครับต้อนรับนะฮะปีมังกรทองครับ สองพันยี่สิบสี่ ก็ย้ำอีกครั้งนะครับก็ขอให้เด็กลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็เด็กแมนยูไนเต็ดของเรานะครับทุกคนนะรักกันบัฟกันสนุกสนุกเป็นสีสันเป็นความบันเทิงเป็นความสนุกนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกันมากๆครับตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะขอให้เฮงๆรวยๆทุกๆคนนะครับสุขภาพกายแข็งแรงประสบความสำเร็จใครคิดสิ่งใดนะครับตั้งใจอะไรไว้ขอให้ประสบความสำเร็จขอให้ทำได้ทุกอย่างตามที่ตั้งใจนะครับใครฝันอยากได้เงินอยากได้ทองนะครับอยากได้ธุรกิจอยากดูแลครอบครัวอยากมีความสุขขอให้สมหวังกันทุกคนนะฮะแล้วก็ขอมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยเพราะทุกคนเนี่ยนะครับว่าจะเป็นเด็กแมนยูเด็กลิเวอร์พูลนะฮะนอนดึกกันทุกคนอยู่แล้วนะครับนะดูบอลดึกนะฮะก็ขอดูแลสุขภาพด้วยนะครับนะขอให้ร่างกายแข็งแรงใครเดินทางนะฮะกลับนะครับในวันนี้หรือใครที่ยังเที่ยวต่ออยู่นะครับก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับขอให้มีความสุขในการท่องเที่ยวนะครับทุกๆคนนะสวัสดีปีใหม่ปีมังกรทองปี สองพันยี่สิบสี่ Happy New Year ครับ